Namo tassa bhagavato arahato sammā to arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผู้ใหญ่เชิญไตรกรองมาให้คุณสุรชัยกับคุณ Imaṃ bhante saparivāraṃ kaṭhinacīvaradussāṃ saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ paṭiggaṇhātu paṭiggahetvā ca iminā dussena kaṭhinaṃ attharatu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya nirodhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ากฐิน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความเป็นสิริมงคล และความสมปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้มาพร้อมกันในวันนี้ และที่ไม่ได้มาก็ดี ขอได้รับผลบุญกุศล ร่วมกับข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อาเชิญคุณโยม อุไรชัยจะมาถวาย จับไว้แป๊บเดียวเก็บภาพไว้หน่อย เอาไกรที่สองมาคนที่เป็นเจ้าภาพหน่อทบสีแบ่งเป็นสองชุดมาชุดที่หนึ่งมาไกรที่หนึ่งก่อน มาจับด้วยกันมาจับด้วยกัน มา ไป ไปจับด้วยกันมาจับด้วยกันจับด้วยกัน มาเดินไปเลยเดี๋ยวเราโยมวิไลรอนิดหนึ่ง เอาไปกลับ
ผ้าประเคนนะคะ
ขยับโต๊ะ
ยกพานมา
ยกพานมาก็ได้ยกมา
นั่นนี่ยกพานมา
เอาทีนี้ท่านทั้งหลายที่ได้บูชาพระไตรบริวาร ขอให้ทุกท่านได้นำพระไตรของท่านตั้งจิตให้ดี เพื่อน้อมถวาย แด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพราะทั้งปวงนะ ขอให้ท่านได้เดินยังไงที่จะไม่ เดินเอาพานออกดีกว่าไหม ท่านผู้ใหญ่เอาโต๊ะมานี้มาไว้ด้านหน้านี้ก่อนมาเดี๋ยวโยมจะได้เข้าง่ายๆเนี่ยเอามาไว้ด้านหน้านี้มา แต่ท่านที่มีพระไตรทั้งหมดนะ แล้วก็พร้อมต้นเงินนี้ด้วยต้นเงินใครมีต้นเงินต้นก็ได้ไป หรือถวายต้องมาก็ได้มาจะได้ไม่ไปยุ่งกับงบกัน
ช่วยรับ ทยอยกันเข้าสิคุณนาย ช่วยรับ โอ้โห ตากล้องไม่มีเลยทีนี้ ไม่มีมุมเลย ตากล้องไม่มีมุมเลยทีนี้
เดี๋ยวกรรมการวัดมา สักคนว่างไหมจะได้ ช่วยจัด สองคน เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับเดี๋ยว ได้เข้าประเคนทุกคนนะครับ
ช้าช้าช้าๆครับ
ช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่า มีไกลกันทุกคน เดี๋ กรรมการวัดนะครับที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาช่วย บนสักสองคนเนาะ จะได้คอยรับไกล นะครับคอยรับไกลตรงนี้ ยัดเยียดกันหน่อยก็ไม่เป็นไรนะบุญ เอามาช่วย เดี๋ยวลุง <laughs> ข่าวมันก็ดีออกมาเดี๋ยวให้เขา ช่วยกันตรงนั้น อาจจะชนกันนิดนึงนะครับเวลาประเคนพระแล้วก็ช่วงเลี้ยวตัวกลับนะครับอาจจะ สวนกัน เนี่ยบุญนั้นยิ่งใหญ่ นะครับบุญกฐิน เราทำกันมา ผมก็จำไม่ได้โอ้ กี่ปีแล้ว ใจเย็นๆนะครับได้เข้าประเคนทุกคนเพราะที่มีไกล ยัดเยียดกันหน่อยนะครับ <laughs> ปวดขาเวลาลุกก็ยาก <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบประเคนนะครับเดี๋ยว หัวจะขมังโขกตรงนี้นะครับที่ขอบ จะได้บุญก็เลย
เอาค่อยๆเข้ามานะก็ตั้งจิตให้เป็นกุศลนะค่อยๆเข้ามา สาธุ เก่งเก่งเก่ง
ข้างล่าง ถ้ายังขึ้นมาไม่หมดก็ขึ้นมาได้เลยนะครับมาประเคนพระไตร พอประเคนแล้ว ตอนจะเลี้ยวตัวกลับนะครับ ประคงจะโดนกันนิดนึง ช่างภาพเจ้าภาพ ค่อยทยอยเข้ามานะครับ จะมาช้านิดนึงตรงประเคนพระนะครับ จริงๆพนมมือเลยก็ได้ไม่ต้องกราบก็ได้เนาะ มันจะ แออัดตรงนั้นนิดนึง โอ้ ยังอีกเยอะนะครับเดี๋ยว
เอาค่อยๆเดินต่อแถวเข้ามานะ
กราบไม่ได้ก็พนมมือเอา ยกขึ้นหัวก็ได้เพราะว่ามันแออัดกัน ครับถ้าสะดวกว่างๆก็ กราบลงไป
เดินไปทางโน้นมั่งก็ได้ครับเดินหน้าไปทางโน้นก็ได้นะ
โอ้เป็นภาพที่หาดูได้ยากสวยเนาะ
เดินเลยไปทางโน้นก็ได้ เดินเลยไปทางโน้นก็ได้ครับ
นี่แหละ แรงใจแรงศรัทธาของบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคน ชักเบาแล้วตรงนี้ชักเบาแล้ว เดี๋ยวมันจะมาเป็นสองแถวสามแถวตรงนี้
ค่อยๆนะค่อยๆต่อแถวเข้ามา
ใจเย็นๆครับได้ประเคนทุกคนนะครับ พี่น้องที่มีใคร เป็นผู้หญิงนั้นวางที่ผ้าที่ท่าน วางไว้ให้ ผู้ชายนั้น ใส่มือท่านได้เลย ตรงนี้มันจะเป็นสามแถวตรงนี้นะครับเพราะว่า
ไป
เดินไปทางโน้นเลยครับเดินไปทางโน้น เดินไปทางโน้น
ขยายไปทางตะวันออกมันก็ได้พระตรง ที่ว่างๆประเคนได้เลย
เดินมาอีกพี่เดินมาอีก เดินไปอีกครับ เดินไปอีกครับได้ครับเดินไปอีกครับเดินไปอีกครับ เดินไปอีกครับเดินไปอีกครับ เดินไปหน้าฮะเดินในหน้านะครับ เดินไปอีกครับเดินไปอีกครับ เดินไปอีกครับเดินไปอีกครับ เดินไปอีกครับ เดินมานี้เลยครับ
แถวหลังเดินเลยมาเลยครับ
เดินไปหน้าเลยครับเดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปข้างหลังเลยครับ เดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปลึกๆเลยครับเดินผ่านไปลึกๆยายเดินผ่านไปลึกๆ
ขนอมเดินเลยมาเลยว่างทางนี้ขนอม
เดินมาอีกครับยายเดินมาเลยครับเดินมานี้เลย เดินมาองค์ที่3ที่4นี่เลยครับ เดินไปองค์หน้าเลยครับ เดี๋ยวผมขอไป โทษครับ เดินแซงไปเลยครับเดินแซงไปองค์โน้นเลยครับองค์หน้าเลยเดินแซงไปองค์หน้าเลยครับ เดินแซงไปครับเดินแซงไปโน้นองค์หน้าเลย จะได้ไม่รอกันครับ เดินไปเลยครับเดินไปเลย เดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปองค์หน้าเลยครับ เดินผ่านไปองค์หน้าเลยครับ องค์แรกนั่นนะองค์แรกเลย องค์แรกเลยพี่องค์แรกเลย เดินผ่านไปองค์แรกเลยครับ
หมดหรือยัง อ้าวโอ้ยังเก่งยังเก่ง
เดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปนู่นเลย
สาธุ อ้าวมา
เดินผ่านไปเดินผ่านไปองค์หน้าเลย
น้อง
เอาองค์นี้ก็ได้เดินไม่แข็งแรง เดินผ่านไปองค์หน้าเลยครับ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ของ กันนุลาเนาะ สายของท่านดร.ชุติภากันนุลา นะ 24,009 บาทสาธุ
สาธุ ส ธุ
ใหญ่ยำบัง
ไฟจะดับ
ผู้ใหญ่ยำบังต้อง
ก็ สายไหนที่ยังนับก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาเลย
บอกด้วยค่ะจะถวาย
เอานี
นั่งอยู่นี่เลย
่
นั่งรอเลย
ใครจองไป อ๋อคุณโยมวิชัยกับคุณโยมสิริพรแสงพงษ์มาเนาะมาจองไว้หนึ่งต้นเอาต้นไหนมาดูด้วยคุณนุช คุณนุช คุณนุชมาดูว่าต้นไหนมาดูด้วยมาดู
อาจารย์ครับนิมนต์ถวาย
เอา สายคุณโยมแม่ตุ๋ย นะจันโท นะอยู่ตรงถนนจันทร์นี่นะเขตสาทร
ตรงนั้นแหละครับตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
25,925 บาทสาธุอนุโมทนาไปด้วย
สาธุ
อันนี้ไปบอกบุญเรียรายตามหมู่บ้านเมื่อวานนี้ทั้งหมดนะ 12,625 บาท
สาธุ
ตอนนี้เหลือจากที่ท่านเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มตลอดงานยังเหลือเงินอีก 7,100 บาทสาธุ
สาธุ
อันนี้ชาญ อะไร ชาญโกศลใช่ไหม ไม่รู้แต่ท่านไหนไม่รู้เนาะ 6,890 บาท แล้วก็ที่ท่าน โหนักเหมือนกันเนาะ ที่ท่านบูชาพระไตรที่กองอำนวยการ แล้วก็ที่เสียบต้นนะ เขารวมมาให้แล้ว 240,800 ขออภัย 8,004 บาท เฉพาะวันนี้นะเนี่ยที่ท่านบูชาพระไตรแล้วก็เสียบต้นนะ ไปลงบัญชีไว้ด้วย
อา สาธุ
ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลัง
มาเข้าวัดเถิดท่าน สาธุชน พี่น้องทุกคน เราเป็นคนไทย มาสร้างกุศลผลบุญเอาไว้ ให้ใจผ่องใส ได้บารมี เข้าวัดเถิดน้อง
น้องโอ
เพื่อนพ้องหญิงชาย
น้องโอ
อะไรแล้วลุง
โอ้ย ทำไมไม่หยุดเราเรียกอะ
กำลังรื่นเลย